ถึงแม้จะเป็นวันที่แอฟเสียใจมากที่สุดแต่อย่างน้อยก็ได้กำลังใจจากผู้ชายคนนี้ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการสูญเสียเป็นใครก็ต้องเสียใจอย่างแน่นอนครับแต่อย่างน้อยเรามีกำลังใจดีๆไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามครับอย่างน้อยก็มีคนมาแบ่งเบาความทุกข์ออกไปจากใจเราได้ครับ ทั้งคู่ได้เจอกันได้คุยกันก็รู้สึกว่าแอฟทักษอรมีรอยยิ้มขึ้นมาหน่อยๆอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าทำให้แอฟทักษอรนั้นรู้สึกดีขึ้นมาบ้างเพราะทุกคนรู้ดีว่านางเอกสาวสวยแอฟทักษอรนั้นเป็นคนที่รักคุณพ่อมากๆและรักครอบครัวมากๆครับ ผู้ชายที่ชื่อทิมพิธาในวันนี้ถึงแม้จะมาในนามแค่คนรู้จักกันคนหนึ่งเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามพิธาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้ชายที่อบอุ่นและสามารถดูแลในยามที่ลำบากได้ครับ บางคนก็คอมเมนต์ว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาหรือมีความคิดคล้ายๆกันถ้าหากทั้งคู่คบกันรับรองว่าทั้งคู่จะมีความสุขและไปกันได้สวยแน่นอนค่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ